ครับสวัสดีนะครับแม่ๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าอันดูนะครับ ทะเลหมอกนะครับแม่ๆ มองไปทางไหน ก็มีแต่หมอกนะครับวันนี้อากาศ หนาวเย็นนะครับแม่ๆ เดี๋ยว พามาดูนะครับนี่ ก่อนออกเดินทางนะครับแต่ละวันนะครับ วันนี้ข้าวนะครับข้าวเหลือ แล้วก็เก็บไว้ให้สีนวลนะครับก็มีอ้อยนะครับก่อนที่จะใส่แยงนะครับ คุณปู่หนาวนะครับได้ก่อไฟผิงนะครับ <laughs> หนาวมากๆนะครับวันนี้อากาศเย็นนะครับ หมอกลงจัดเลย ทะเลหมอกนะครับวันนี้นะครับ สีนวลอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูนะครับ มองเห็นกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าหมอกลงหนานะครับผม อากาศเย็นนะครับ ภารกิจช่วงเช้านะครับก่อนที่เราจะออกทัวร์นะครับของทุกวันนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลัก หลักที่ผูกเมื่อคืนนะครับผม หญ้าหญ้าลูซี่นะครับหญ้าขนนะครับ คันนา นี่นะครับหลักของสีนวลเมื่อคืนนะครับ ลึกน่าจะเกือบถึงเมตรได้นะครับแต่ ตอนที่เราเอาขึ้นนะครับมันก็เลยมีดินลงลงไปนะครับ นู่นนะครับสีนวลนะครับอาบน้ำนะครับ เพราะว่าต้อง เอ่อล้างเนื้อล้างตัวนะครับแม่แม่ ล้างเนื้อล้างตัวก่อน จะใส่แยงนะครับ ผมขึ้นไม่ได้ลื่น โอ้ยหมอกจัดนะครับ <laughs> มองเห็นกันหรือเปล่า เหมือนอยู่ภาคเหนือเลย เหมือนเรามา ตอนที่เราไปดูช้างที่ภาคเหนือเลย <laughs> บรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าปาล์มนะครับ <laughs> มีแต่พืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้เปียกเปียกกางเกงผมหมดแล้วนี่ นี่ ต้อง อาบน้ำนะครับ ก่อนเดินทางนะครับแม่แม่ <laughs> ควานไม่อาบนะครับ แต่ว่าช้างต้องอาบนะครับ
ถอยมาถอย มาพี่ ถอยมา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 
สอดสาดทองนะ คือเราต้องชำระล้าง ล้างดินนะครับ ในตัวนะครับ
ถอยมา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 
เพราะว่าเราต้องใส่แยงนะครับ ไม่เหมือนกับ ที่เขามีรถเนาะเขาบางครั้งก็ ก็ต้องล้างให้สะอาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผม <laughs> ล้างเนื้อล้างตัวนะครับ เพราะว่ากลางคืนก็เล่นปะแป้งเล่นดินอยู่แล้วนะครับ ล้างขอบท้ายนะ แถวนี้มีแต่หญ้าเลยนะครับหญ้าขนเต็มเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะแม่แม่ <laughs> ที่พักเรานู่นนะครับ ต้นไม้นะครับ ยิ่งสายมายิ่งหมอกลงจัดนะครับแม่แม่ตอนที่แรกตอน ที่ประมาณตีห้ากว่าๆตอนที่ผม <coughs> มาขุดมาขุดหลักนะครับ มาคือถอนหลักนะครับ หมอกยังไม่เยอะเลยนะครับ <laughs> แต่พอเหมือนกับมีแสงแดดขึ้นมาแล้วก็ น่าจะมา กระทบกันเนาะทำให้หมอกขึ้นเยอะนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของทุกวันนะครับ ทุกเช้าเราก็นี่แหละครับ อาบน้ำแต่งตัวนะครับ ให้กับสีนวลนะครับ เพื่อที่จะได้ เข้าได้ออกทัวร์นะครับ ได้ทำงานเนาะ ที่เรายังไม่เคยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ไลฟ์ก็มีแต่ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ได้ไลฟ์ให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับตอนนี้คือเรามาถ่ายเป็นคลิปเนาะ ให้แม่ๆได้ดูได้ชมแต่เช้าเลยนะครับ แต่วันนี้สายนะครับเพราะว่า <laughs> อากาศมันหนาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พระท่านก็ ลั่นระฆังไปแล้วนะครับปกติพระลั่นระฆังเราก็จะได้ พา เตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะครับแม่ๆแต่วันนี้ก็สายสายกว่าทุกวัน เพราะว่ามันหนาวอยู่นะครับ บ่น้ำไปไว้ล้างคอน้ำ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตักให้ คือบ่ทันหล่อนติ <laughs> ควานหนาวนะครับแต่ช้างไม่หนาวนะ <laughs> ช้างอาบแต่ควานไม่อาบนะครับแม่แม่ เดี๋ยวจะพาไปใส่แยงกันนะครับ ครับนี่นะครับก็ มาแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับใส่แยงนะครับ ตอนใส่แยงก็จะมีข้าวนะครับข้าวเย็น ที่เหลือนะครับเราก็จะเก็บไว้ ให้เขากิน ตอนใส่แยงนะครับแล้วก็มีอ้อยนะครับ พ่อเขาเฟี้ยงมาไว้หลายเนาะ เมื่อเช้าก็ มีน้ำมันไหลอยู่นะครับแม่แม่ <laughs> อากาศเย็นน้ำมันไหลออก ตอนนี้มีแสงแดดออกแล้วก็หมอกก็เริ่มหายไปแล้วนะครับแม่แม่ <laughs> มีอ้อยหวานๆนะครับ เพราะว่าตอนหัวค่ำนะครับ มี แม่ใจะดีนะครับอยู่ในบ้านให้ออกมาโอ้ สามสี่ลำแต่มีแต่ลำใหญ่ๆยาวๆนะครับ <laughs> ตอนหัวค่ำก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ให้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ชมต่อที่ไลฟ์สดนะครับแม่ๆนะครับ สวัสดีครับ